เอาแล้วครับ สวัสดีทุกคนนะครับ นี่คือช่อง Kittikawin Gaming ซึ่ง map ที่เราจะไปเล่นในวันนี้ก็คือจำลองการขับรถสุดอันตรายนะครับ นี่ขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ไต่เขาไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ แหวนแหวนแหวนนี่มันจะมีบอกนะครับว่าถึงเส้นชัยถึงตอนไหนนะครับ ความไวเรา45เนาะ นี่มันก็จะมีเอ้ยโอ้ยอายถ้าตกก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ลองสุ่มสปินดูเผื่อได้ไอ้เนี่ย เฮ้ย โอ้โห ชีวิตใหม่ครับ โอเคเราจะพอได้อยู่ไป ครับของขวัญประจำวัน นี่เจอแล้วเปลี่ยนรถ โอ้ย ขับยากครับ เมื่อกี้เราได้รถอะไรมานะ นี่รถฉลาม ว้าว โอเคได้สักทีนะครับนี่ ขับอย่างนี้เลยเด้ปลาฉลามครับ รถปลาฉลามไปความเร็วไวกว่ารถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาครับไปลุยกันเลย ขับดีๆนะครับถ้าขับไม่ดีจะร่วงเอา โอ้ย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  ไปไต่ทางหินไปเอ้ยโอเค ถ้ากดกระโดดคือเบรกเหรอ เอ้ย อันนี้ ไปชิวๆครับ ช้าช้าตรงนี้ช้าๆหน่อย อะไร ซื้อ save point อ่ะซื้อครับซื้ออ่ะ อ้าวเฮ้ย ซื้อแล้วก็ร่วงเลย ดีจริงๆเราซื้อไปแล้วนะฮะ แล้วมันจะขึ้นอยู่ตลอดอ่ะ โอเคเราซื้อไปแล้วนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่าเกะกะ โอ้ยอันนี้คือรถไปไม่ไหวแล้ววะ เอ้ยอะไรวะรถไม่ เอ้ยไปได้แล้วทุกคน เออมาครับไป ลุยลุยลุย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไป ไม่ได้กูข้ามเป็นไง เขาเรียกว่าของมีต้องใช้ครับของมันต้องใช้ โอ้อะไรวะเนี่ย เรายุ่งยากอยู่แล้วบอกเลยผมแบบ มือโปรอยู่แล้ว แค่นี้จิ๊บจิ๊บ หักรถ เฮ้ย โอเคไป ไอ เยี่ยม นี่คือแท่งอะไรหลบกัน เฮ้ย ไม่เหยียบแล้วไม่เหยียบแล้ว โอเคไปเอ้ย ทำไมล้อปัดวะยางแตกเหรอ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ โยนโอเคโอเคไปไปไป ชะลอกันชะลอกันตรงนี้ ระวังนะระวังนะเอ้ยอี ใจเย็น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  ตายแน่กูโอ้เหี้ยตายแน่กูตายแน่ โอ้โหกูถอยไม่ได้ เรามีแต่เดินหน้าครับ <laughs> ชีวิตใหม่ <laughs> ชิวๆที่นิวยอร์กไปไป ถึงแล้ว จุดตัว2นี่สามารถเปลี่ยนจักรยานได้ตรงนี้ อันไหนไหนไหน เรามีตังค์อยู่เท่าไหร่อ่ะ 10,000สามารถซื้อจักรยานได้นะ เอ้ยมอไซค์ใหม่ได้เดี๋ยวมอไซค์ที่แพงที่สุดจะอยู่ที่ 50,000 มอไซค์น้ำ โอ้ก็เท่ากับปลาฉลามเลยแต่อาจจะขับง่ายกว่ามั้ง ไป เปิดมาก็ร่วงเลย ใครมันจะเริ่มใหม่วะถามจริง ต้องชนะต้องชนะ อะไรวะตรงนู้นอะ ไม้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  ว้าไม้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 ว้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไป ไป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  ไปไปไป โอเครอดรอดรอดชิวชิว สายลื่นสายลื่นสายลื่นเอ้ยสายลื่น ล่วง ใช้เปลืองมากไอ้พวก ตายพวกอะไรเนี่ยใช้เปลืองมาก โอเคหิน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  หลบเอ้ยหลบ อุ้ย ได้ ช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบชิวๆไม่ต้องรีบ อะไรวะเนี่ย โอ้ ช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปแบบเอ้ยเฮ้ยเอ้ยถ้ารีบก็จะเป็นงี้ไง เนี่ยพอมันร่วงมาปุ๊บนี่ตรงนี้ที่เราร่วงเลย ไปไปไป เอ้ยแม่งเอ้ยทำไมมันเอ้ย โคตรหินดูด ออกไปเดี๋ยวจะเอา ที่ขุดอะมาขุด โอ้ย เอาละครับทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ